หรือว่าพืชอายุสั้นนะครับ พืชอายุสั้นของเราก็จะมีตั้งแต่พืชผักกินใบเนาะ
อืม
พืชผักกินผล พืชไร่ข้าวโพด
ค่ะ
อะไรอีกอ่ะอ้อยมันสำปะหลังรวมถึงนาข้าวด้วย
ค่ะ ค่ะ นาข้าวด้วย
เพราะงั้นวันนี้เรามีเวลาแค่ กี่นาทีนะในการสรุปตรงนี้
เมื่อกี้ห้านาทียี่สิบสิบห้า
ยี่สิบ นะครับก็จะใช้เวลาในการสรุปนะครับ เพราะงั้นวันนี้ถ้าเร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 าวิเคราะห์ทั้งหมดอะทุกบูธทุกกลุ่มเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างของดินทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะพืชผักอายุสั้น เราจะมีเวลาในการดูแลจัดการนี้ค่อนข้างน้อย เริ่มต้นที่ถูกต้องคือเริ่มต้นที่ดีนะหนึ่งการปรับโครงสร้างดินทั้งหมดเลยก็คือมาร์ค หยวน ยูโรนี่โครงสร้างที่เราขาดมา ตัวที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องเติมในระบบก็คือจุลินทรีย์ตาก้า นะครับเพื่อไปปรับโครงสร้างและย่อยธาตุอาหารทั้งหมดเข้ามาดูแลนะครับในการเจริญเติบโตของพืชนะครับเพราะงั้นวันนี้เราจะแยกพืชออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะ กลุ่มแรกก็คือพืชผักกินใบหรือว่าพืชอายุสั้นเขาจะมีอายุประมาณไม่เกินสี่สิบห้าวัน นะครับถ้าเราใช้ในกลุ่มของมาร์คหยวนยูโรและก็ตาก้าเนี่ยเราสังเกตด้วยวันนี้การเจริญเติบโตเขานะครับสามารถเจริญเติบโตได้ เพราะ อาหารในปุ๋ยอินทรีย์ยูโรเนี่ยมีค่อนข้างเพียงพอ แต่ถ้าดินพื้นที่ไหนที่ขาดธาตุอาหารนะครับเราจำเป็นต้องใส่ในกลุ่มของตัวไหนครับ สิบสอง สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
หรืออาจจะเป็น ยี่สิบสอง ศูนย์ สาม ก็ได้อยู่ที่ว่าวันนี้โครงสร้างของดินตรงนั้นนะครับเคยผ่านการใช้ธาตุอาหารมาประมาณไหนนะครับเพราะงั้นวันนี้เราต้องวิเคราะห์พืชของเราได้นะนะครับพืชเขาจะมีอายุแค่นิดเดียวเองนะครับอย่างเช่นผักบุ้งเนี่ยที่เราเคยใช้อย่างที่ของพี่ปารมใช้อยู่เนี่ยใช้สูตรไหนครับ
สี่สิบห้าวัน
อะไรคะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งใช้รูเปีย
รูเปียเนี่ยเห็นไหมพื้นฐานตัวปุ๋ย
ค่ะ
ตัวปุ๋ยก็สิบสองสามศูนย์
สิบสอง สามศูนย์อ่า
ค่ะผักบุ้งนะคะอ่า
ผักบุ้ง อ่าผักบุ้งจีนหรือว่าผักบุ้งอ่าผักบุ้งแก้วถ้าผักบุ้งน้ำนะครับเราใช้ตัวยี่สิบสอง ศูนย์ สามได้ไหม
สองศูนย์สามของเรานี่คือ
ยี่สิบสองศูนย์สาม ตัวคูน่า
ทูน่าค่ะ
ครับคูน่าเขาจะมีตัวโพแทสเซียมอยู่ด้วยตัวหลังยี่สิบสอง ศูนย์ สาม ยอดเขาจะออกดีนะครับยอดก็จะออกดีแล้วก็ตัวหลังเนี่ยจะทำให้มีความกรอบด้วยตัวโพแทสเซียมนะครับทำให้ต้นก็อวบขึ้น
มี
นะครับยี่สิบสอง ศูนย์ สาม คูน่าตัวนี้
บุ้งมีไหม
อ่าอ่าตัวนี้
ค่ะ
ยี่สิบสอง ศูนย์ สาม นะครับอันนี้ช่วยเร่งการเจริญเติบโตยอดเขาจะแตกได้ดีนะครับในผักบุ้งผักกินใบคะน้า
คะน้าก็ใช้ได้
อ่า ผักอะไรอีกกวางตุ้ง
ได้
อ่าผักกินใบทั้งหมดนะครับเราใช้แค่สองตัวนี้พอ
บุ้งผักกินใบ
เราจำเป็นต้องใช้ตัว ตัวหกสามหกไหม ใช้ ก่อนเก็บเกี่ยว ผักคะน้าโดยปกติเขาจะใช้สูตรเสมอกันในครั้งที่สองเราก็ใช้ในกลุ่มของตัวปอนหกสามหก ก่อนเก็บเกี่ยวนะ
ก่อนเก็บเกี่ยว
อ่าสามสามเก้าต้องใช้ไหม ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว ธาตุอาหารในผักกินใบเราใช้อยู่แค่สองตัวก็คือฟรังสิบสองสามศูนย์หรือยี่สิบสองศูนย์สาม
ยี่สิบสองสามศูนย์สาม
อ่าก่อนเก็บเกี่ยวผลผลิตเพิ่มน้ำหนักทำให้ต้นเขาใหญ่ขึ้นน้ำน้ำหนักดีเราใช้ตัวปอนหกสามหกก็เพียงพอนะครับเพราะงั้นทั้งหมดนี้ก็คือการให้ปุ๋ยทางดิน
ค่ะ ทางดิน
โอเคทีนี้ไปพืช พืชอายุสั้นอีกตัวหนึ่งที่ก็เรียกว่าพืชผักกินผลทั้งหมด
ค่ะพืชผักกินผล
มีอะไรบ้างครับ แตงกวา พริกถั่วมะเขือข้าวโพด
ข้าวโพด ข้าวโพดแตงโมได้
แตงโมได้ไหม ได้เปิดได้
ขี้พร้าน้ำเต้าได้หมด
ได้หมดเลยขี้ปลาน้ำเท่า
เออได้หมดน้ำเต้า พวกนี้ <coughs> พื้นฐานเหมือนกัน
ผักกินผล
นะครับ มาร์คหยวนยูโรตาก้าเป็นเป็นหลักพื้นฐานเพราะว่าวันนี้เราเท่ากับเราได้เติมธาตุอาหารขั้นพื้นฐานให้กับเขาไปแล้วนะครับปุ๋ยที่จะต้องใช้ก็มีอยู่สี่สูตร
ค่ะ
นะ หนึ่ง
ตาก้าด้วย
เร่งการเจริญเติบโตในช่วงแรก อ่าสิบสอง สามสิบ หรือยี่สิบสอง ศูนย์สามเหมือนกันนะครับ
หลังจากนั้นก็
มาพอเขาเริ่มจะมีดอกนะครับสังเกตดูว่าพอใบเขาเริ่มแก่ขึ้นเขาเริ่มมีดอกแล้ว เราสังเกตได้นะในพริกอ่ะเขาจะมีดอกแล้วก็เริ่มใบแก่ชั้นล่างเริ่มมีอาการเหลืองแสดงว่าตอนนี้เขาต้องการดอก
จ้ะ
เราใส่ตัวปอนหกสามหก ครับเข้าไปนะครับเพื่อช่วยในการสร้างดอก สังเกตดูนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ในกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือว่าปุ๋ยของ ไอ ไอ ที เนี่ยเราสามารถที่จะยืดอายุการเก็บเกี่ยวของเขาได้นานขึ้น เพราะโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยยังไปช่วยกระตุ้นเรื่องการเกิดรากใหม่นะครับเขาจะไม่โทรมการต่อยอดการเกิดดอกจะมีต่อเนื่องนะครับอันนี้คือการยืดอายุของการเก็บเกี่ยวนะครับ
ครับฝรั่งฝรั่งใช้สามสามเก้าด้วยไหมครับ
ฝรั่งฝรั่งมันเป็นไม้ผลนะ
ค่ะ
อ่า
ไม้ผล
ได้
อ่า
ครับในช่วงของก่อนเก็บเกี่ยวหรือว่าขยายขนาดของลูกนะครับเราจำเป็นต้องใช้ธาตุอาหารที่มีตัวหลังสูง วันนี้พืชทั้งหมดนะครับผักหรือว่าไม้ผลหรือว่าผักกินผลทั้งหมดเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ดูว่า วันนี้ใบเขาเข้มเขียวสมบูรณ์ยังมีอาหารในใบเพียงพอเราใช้สามสามเก้าได้ไหม
เก้า ได้
ได้
ได้ครับได้ครับ
ช่วยขยายขนาดของลูกนะครับเพิ่มน้ำหนักของผลได้นะครับเราสามารถที่จะใช้ได้
ค่ะ
เปโซใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้
ให้ดูใบเป็นหลัก
ไอ้ลูกใหญ่
อ่าให้ดูใบเป็นหลัก อ่าอย่างอย่างตัวแตงแตงโม
อ่า
เราต้องการกลิ่น เราต้องการสีต้องการความหอมนะครับเราใช้เปโซก็ได้
เสริม
ในช่วงก่อนเก็บเกี่ยวนะครับช่วงจังหวะเนี้ยครับก่อนเก็บเกี่ยวเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราผสมปุ๋ยอินทรีย์ลงไปด้วย
ค่ะ
ในกลุ่มของซิลิก้าในกลุ่มของปุ๋ยอินทรีย์รูเปียเพื่อไปช่วยกระตุ้นราก นะครับให้เขาดูดซับธาตุอาหารที่ตกค้างเข้ามานะครับดินในชุดต่อไปก็จะไม่โทรม นะครับใช้หลักการเดียวกันกับไม้ผลเหมือนกันนะครับ ทีนี้ทางใบ เมื่อกี้คุยไปหลายเรื่องอะเนาะ ธาตุอาหารที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในพืชผักนะครับอันเนี้ย ผักผักกินใบนะ ผักกินใบหรือผักกินผลในช่วงของการสร้างการเจริญเติบโตเราฉีดไปพร้อมกับ อะมิโน อะมิโนริงกิตตัวนี้ได้เลย อันนี้วิธีการใช้ อพอรู้ใช่ไหมครับอันนี้เราใช้สามสิบซีซี
อ๋อกับ
อะมิโนริงกิตหนึ่งเม็ดผสมน้ำได้ตั้งสองร้อยถึงสี่ร้อยลิตร ในช่วงภาวะที่พืชอากาศร้อนจัดหรือหนาวจัดนะครับการกินอาหารของพืชการสังเคราะห์แสงเนี่ยจะทำได้ยากเพราะงั้นการเติมในกลุ่มของอะมิโนเข้าไปเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้พืชเขาสามารถดูดกินธาตุอาหารได้เร็วขึ้นเพิ่มความสมบูรณ์ทุกช่วงของการเจริญเติบโตของเขานะครับในช่วงของการสร้างดอกผสมได้ไหมได้ อ่าใน
ป้าใช้นี้อย่างเดียวได้
อ่าอย่างเดียวก็ได้ถ้าวันนี้เราให้ปุ๋ยธาตุอาหารทางดินแล้วนะครับเราวิเคราะห์แล้วว่าพืชเขาเจริญเติบโตดีอันนี้
ไม่ต้อง
จำเป็นต้องใช้ไหม
ไม่ต้อง
ไม่จำเป็นก็ได้นะครับแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราใส่ไปเลยใช้ควบคู่กัน
ใช้คู่กัน
ในกลุ่มของธาตุอาหารเสริมหรือว่าจุลธาตุทั้งหมด ผสมได้ นะครับทีนี้ <coughs> ในการป้องกันโรคและแมลงจำเป็นที่สุดนะ
ค่ะ
วันนี้ ในการทำพืชผักพืชไร่เนี่ยโรคที่สำคัญที่สุดนะถ้าเราสังเกตเชื้อไวรัสใบด่างเคยได้ยินไหมครับ
ไวรัสใบด่าง
ไวรัสใบด่างในพืชตระกูลเถา ตระกูลพริก
ถั่วฝักยาว
ถั่วนะครับแล้วก็พวกมะเขืออะไรพวกเนี้ยใบก็จะออกเหลืองๆด่างๆ
ค่ะ
ที่พี่รมส่งรูปไปนั่นคือเชื้อที่เกิดจากเชื้อไวรัส
ไวรัส
เชื้อไวรัสเหล่านี้นะครับไม่สามารถที่จะกำจัดโดยใช้สารกำจัดแมลงหรือว่าจุลินทรีย์ไม่สามารถกำจัดเขาได้
ต้องใช้เคมี
เคมีก็ไม่อยู่ครับ
อ่าได้ยินไหม
อ่าเพราะงั้น
เหลือเวลาอีกห้านาที
เพราะงั้นสรุปเชื้อไวรัสเราไม่สามารถกำจัดได้แต่เราสามารถป้องกันได้ ป้องกันการระบาดได้โดยการลด แมลงพาหะ หรือว่าตัวนำเชื้อ เขาเป็นอยู่ต้นนี้นะครับก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายเชื้อไปไปอีกต้นอื่นทั้งแปลงได้เพราะแมงหวี่ขาว แมลงหวี่ขาวเป็นตัวนำพาหรือว่าเขาเรียกว่าตัวพาหะนำโรคนะครับ การกำจัดโรคตัวนี้เราต้องกำจัดที่แมลงหวี่ขาวโดยใช้ผลิตภัณฑ์คีน่า นะครับกำจัดตัวแก่ ป้องกัน ถ้าป้องกันได้นะครับ สารเคมีหรือสารจุลินทรีย์ทั้งหมดนะครับ จริงๆเราใช้ในการป้องกันนะ แต่ส่วนมากเราจะมาใช้ตอนที่เขาเป็นแล้ว นะครับ ทั้งเคมีหรือว่าจุลินทรีย์นะครับ ใช้ในการป้องกัน วันนี้ที่เราป้องกันได้ดีที่สุดก็คือโครงสร้างทางกายภาพในดิน ทางชีวภาพในดิน และก็โครงสร้างทางเคมีก็คือมาร์กหยวนยูโรที่เราใส่ไปแล้ว การเจริญเติบโตของเขาดี รากเจริญเติบโตดี เขาก็สามารถที่จะต้านทานโรคและแมลงได้ จุลินทรีย์ ใช้ทดแทนเคมีไปก่อนได้เลย ไม่ต้องรอให้เป็น เพราะระยะเวลาในการเกิดโรคเนี่ยมันค่อนข้างสั้น นะครับ การดูแลรักษาในกลุ่มของเอ่อพวกพืชไร่พวกเนี้ย มันจะใช้เวลาน้อยนะครับ เราใช้ในกลุ่มนี้สัก สองสาม รอบแทนเคมีเนี่ยรับประกันว่าเราสามารถควบคุมและก็ป้องกันโรคแมลงพวกนี้ได้ นะครับอ่า จุลินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ทั้งสามตัวที่แนะนำนะครับ มีตาค่าเทอร่า เทอร่านี่ก็จะในเรื่องของหนอนเจาะผล
ผสมยังไง
สามตัวเนี่ยผสมกันได้หมดเลยครับ ตาก้า คีน่า เทอร่า แล้วก็ในกลุ่มของอาหารเสริมในช่วงของการเจริญเติบโตเนี่ยเราสามารถ
ไม่ไอตัวป้องกันนี่ตัวป้องกัน
ฉีด ป้องถ้าป้องกันเชื้อราเลยนะครับ แล้วก็เพลี้ยไฟเลยก็จะเป็นคู่นี้ ตาก้า แล้วก็คีน่า อันนี้พวกแมลงปากดูดทั้งหมด แต่ที่เกิดที่ที่เกิดอยู่แล้วนะครับสำหรับ พืชกินผลก็คือหนอนเจาะลูกหนอนเจาะผล นี่เราใช้ในกลุ่มของบาซิลัสทูริงเจนซีสเข้าไปในการ ป้องกันนะครับหนอนเจาะทั้งหมดนะครับพวกนี้ก็จะ
เช่นทุเรียนทุเรียนในเริ่มหนอนเจาะเราก็ต้องใช้ตัวนี้
อันนี้อันนี้เราผักอ่า
ค่ะ ใช่
ฉีดฉีดฉีดทั้งทรงพุ่ม
ใช่ ค่ะ
ทีนี้พืชเหล่านี้ครับพืชอายุสั้นเหล่านี้ ช่วงจังหวะการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับพื้นที่ในการรับ ธาตุอาหารหรือว่าจุลินทรีย์พวกนี้มันจะน้อยเพราะงั้นการเอาจุลินทรีย์เข้าไปในระบบเนี่ยผมเน้นให้ฉีดที่ดินด้วย วงจรชีวิตของแมลงนะครับแล้วก็โรคพืชทั้งหมดจะอยู่ในดินนะครับพื้นที่ที่ใบเนี่ยเราฉีดไปนะครับในการป้องกันแต่ว่าเน้นนะครับฉีดลงไปในดินพวกนี้เราจะสามารถป้องกันโรคและแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โอเคมีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่นี่ที่ว่าผสมผสมยังไงนี่
ผสมผสมยังไงเอ่ออันเนี้ย
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
ทาก้า อันนี้
เหลือเวลาอีกสองนาที
ทั้งสองตัวเนี่ยเราสามารถผสมน้ำเอาแค่อัตราการผสมน้ำสองร้อยลิตรไอ้ยี่สิบลิตรเนาะ
ยี่สิบลิตรที่ค่ะ
ยี่สิบลิตร ตาก้าเราใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะ
สองช้อน
สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะ
นะครับตัวคีน่าข้างในเราจะมีอยู่เป็นซองซองเล็กๆนะครับอันนี้ห้าสิบกรัม
ทีหน้าหนึ่งซอง
เราแบ่งใช้เป็นสองถัง หมายถึงว่าใช้ ยี่สิบห้า กรัม
อ๋อยี่สิบกรัม
หนึ่งซองที่อยู่ข้างในสามารถแบ่งใช้ได้สองถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับ หนึ่งกระป๋องเนี่ยสามารถผสมน้ำได้ สี่ร้อย ลิตร
ลิตร
นะครับ ตาก้าด้วย เพราะงั้นการใช้ในกลุ่มของจุลินทรีย์นะครับ เราสามารถที่จะผสมน้ำเยอะๆได้ไหม ได้
ได้
นะครับแต่ว่าฉีดใน
นี่หนึ่งซองเท่าไหร่นะหนึ่งซองใช้เท่าไหร่
หนึ่ง สองถัง สองถังก็คือได้ สี่สิบลิตร
สองครั้งสองครั้ง
อ่า ได้ สี่สิบ ลิตรนะครับ ทีนี้การป้องกัน การใช้ในกลุ่มของตัวฝากไว้ในเรื่องของการใช้ในกลุ่มชีวภัณฑ์เฉพาะตัวโครนาเนาะ
ค่ะ
อันนี้ไม่แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าจะใช้ต่อเนื่องแนะนำให้ใช้ตาก้า
ตาก้าค่ะ
เพราะว่าจุลินทรีย์ที่มีปัญหานะครับ หรือว่า เขาไปทำลายโครงสร้างระบบนิเวศในดินเนี่ย ตัวโครนาหรือว่า จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาไปควบคุมเชื้อราหลายๆตัวด้วย
ง่าย
นะครับ โครนาใช้ในสภาวะที่พืชมีอาการของการเกิดโรค นะครับ ทั้งพืชไร่ไม้ผลทั้งหมดนะครับ ใช้ช่วงที่เขาเป็นโรค แต่ถ้าเราจะฉีด อีกตัวหนึ่งที่มีบทบาท อันนี้มีสองเชื้อบาซิลัสซับทิลิสนะครับ สามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย แบคทีเรียก็เชื้อที่มีอาการ เน่า
ใบหงิกใบงอ
มีกลิ่นเหม็น อันนี้คือเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ตัวที่มีบทบาทก็คือตัวจุลินทรีย์เนกฟาอันนี้บาซิลัสซับทิลิส ซับทิลิส อ่าฟิวซ
ไอ้ที่ใบหงิกใบงอใบ
อันนี้กำจัดฟิวซาเรียมได้ ปลายใบแห้ง ปลายใบไหม้นะครับ อันนี้ในในทุเรียนได้ ใบหงิก
ใบหงิกใบหอ
อะไรนะครับ
ที่ว่าเหมือนพริกใบหงิกใบงอเน่าลูก
พริกใบหงิกใบงอมีมีอยู่มีอยู่สองสาเหตุนะครับ
เชื้อรา ใบหงิกใบหอ
ใบหงิกใบงอเนี่ยเกิดจากเขาในดินเนี่ยเขาขาดในกลุ่มของแคลเซียม แมกนีเซียมในกลุ่มของจุลธาตุ
หมดเวลาแล้วเตรียมตัวไปทานข้าวกันค่ะ
และก็ หงิกอีกตัวหนึ่งก็เพลี้ยไฟไรแดงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยทั้งหมดอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ
เอาค่ะขอขอขอบคุณอาจารย์มากค่ะค่ะเย่ด้วยเร็วหนึ่งสองสาม
โอเค ขอบคุณครับ เย้